แป๊บนึงนะคะ อยากให้พวกเรานิดนึงนะคะ วันนี้เรารับโลกร้อนชั่นนะคะ กับบริษัท ที ซี อี โปรเจกต์ จำกัดในช่วงเวลาโดยประมาณ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นค่ะ ดิฉันวริตาดิสารนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรและก็ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาค
มารู้จักกับระบบกักเก็บพลังงาน อี เอส เอส กันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันระบบกักเก็บพลังงานรูปแบบ อี เอส เอส หรือชื่อเต็มๆที่เรียกว่า Energy Storage System เป็นหัวใจสำคัญของระบบไฟฟ้ายุคใหม่ที่ใช้แบตเตอรี่ในการกักเก็บพลังงาน ซึ่งเปรียบเสมือนกับ Power Bank ที่ช่วยเก็บพลังงานสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็น และควบคุมความเสถียรให้สามารถนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการนำมาใช้กับรถไฟฟ้า บ้านเรือน อาคารสำนักงาน จนไปถึงโรงงานขนาดใหญ่ ระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้ามีความจำเป็นสำหรับระบบไฟฟ้าในอนาคตเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากระบบกักเก็บพลังงานสามารถส่งเสริมให้ระบบผลิตไฟฟ้ามีเสถียรภาพและรักษาคุณภาพไฟฟ้าได้ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนสนับสนุนการเปลี่ยนโหลดทางไฟฟ้าไปสู่ช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งทำให้การบริหารจัดการพลังงานทำได้ดียิ่งขึ้น และนั่นหมายถึงความสามารถในการใช้พลังงานได้คุ้มค่า และเป็นการประหยัดพลังงานได้อีกด้วยครับ
โอเคก็เสียงปรบมือค่ะที่มีประสบการณ์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามากว่าสิบนะคะท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนพล
ทางบริษัท ที ซี อี โปรเจกต์ จำกัด ก่อตั้งโดยทีมวิศวกร ผู้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามากกว่า สิบ ปี เรามีความเชี่ยวชาญในงานสายส่งไฟฟ้าแรงสูง วางแผนออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นไปตามโดยเฉพาะ งานที่เราเคยทำคือในพื้นที่ห่างไกล เช่นอำเภอแม่เสรียง จากจุดนี้เองทางบริษัทจึงเริ่มพัฒนางานบริการกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่หรือ บี อี เอส เอส
ระบบกักเก็บพลังงานมากกว่า สิบสี่ ปีครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเคสตัวอย่าง แล้วก็ solution ต่างๆ มาให้ผู้ร่วมงานนะครับ
Okay, first of all, I would like to share Winco company uh, introduction with you. So Winco, uh, our headquarters is located in Changsha City, Hunan, uh, fifty-five, fifty, uh, fifty-seven B S S company uh, in Hunan province.
ครับก็อันนี้ Principal เป็น top หนึ่งนะครับ ระบบกักเก็บพลังงานในหูหนาน province นะครับ
Is, uh, uh, is two million square meter, and uh, there are more than eight hundred employees and three engineers in our company. Prismatic battery for the E S S, and this is our
ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ พร้อมยังเอ่ยสองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทุกท่านสามารถมองในจอได้นะคะ เรามีการนะคะ บนหน้าจอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีการรับ
ไฟกลางวันน่ะสี่บาทกว่า สี่ทุ่มไปสองบาท เราเอาไอ้ตัวเนี้ยฮะมาชาร์จเก็บไว้ แล้วมา manage ใช้กลางวันก็ได้ มันก็ทำให้ค่าไฟเราถูกลงอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
ตอนนี้มีของเรามีทั้งระบบ on grid และ off grid ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อครับผม
ครบถ้วนครับ
มันมีกี่ขนาด
อันนี้เรามันเป็น made in Thailand หรือว่าเรานำเข้าค่ะ
อ๋อเอ่อเราเป็นเป็นคู่ค้ากับทาง Windsor ครับทางทางของ
อ๋อ
China ทางจีนครับมันมีทั้งหมดอยู่สามขนาดครับมีครัวเรือนคือบ้านขนาดเล็กนะฮะไว้สำหรับตั้งแต่ห้ากิโลวัตต์ถึงสามสิบกิโลวัตต์ อ่าข้อดีของมันคือมันอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันแล้วราคาซึ่งราคาก็สามารถจับต้องได้ ราคาจะถูกกว่าท้องตลาด อ่าแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นในลักษณะเอ่อตัว Star คือตัวเนี้ยฮะ
ข้างหน้า
ใช่ครับ Star มีตั้งแต่ เก้าสิบหก กิโลวัตต์ถึง สามร้อยห้าสิบแปด กิโลวัตต์เหมาะสำหรับอาคารพาณิชย์หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ครับถ้าว่าสมมุติว่าพื้นที่ไม่พอเราอาจจะตู้ตัวนี้ไปตั้งหลายๆตู้ก็ได้เราบริหารจัดการแล้วก็ตัวใหญ่เลยคือเป็นตู้คอนเทนเนอร์คือตัวตัว total เอ่อสองเมกะวัตต์ขึ้นไปถึงสามร้อยเอ้ยสามเมกะวัตต์ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับเอ่อภาคขนาดใหญ่โรงงานอุตสาหกรรม หรือไม่ก็ยกตัวอย่าง
สองถึงสามร้อยเมกะวัตต์
ใช้อ่าสองเมกะวัตต์ถึงสามเมกะวัตต์อย่างตอนนี้ปัญหาที่ พี เอ ที่ใช้อยู่รองรับโหลดได้อยู่ สองถึงสามชั่วโมง มันก็ทดแทน
อ๋อ
อืม
ได้ละเพราะว่ามันก็แก้ปัญหาเรื่องไฟตกได้ละ
อืม
แล้วอีกตัวนึงก็คือก็คือที่สมุย สมุยเนี่ยโอ้อ่าขนาดใหญ่เลยครับห้าสิบกว่าเมกะวัตต์ตัวนั้นก็คือไฟฟ้าก็สามารถรองรับพลังงานคือสมุยนี่ก็เหมือนเหมือนมีปัญหาเหมือนกัน คนมันเยอะใช้ไฟไม่พอสายส่งไปไม่ได้
แบบนี้มันไปใช้กับโซล่าฟาร์มได้
ได้สบายเลยครับยิ่งคุ้มค่าถ้าสมมติยิ่งใช้ร่วมกับโซล่าจุดคุ้มทุนจะไวฮะสี่ถึงห้าปี
อืม
ฮะคุ้มทุนไวมาก
ปัญหาเรื่องเอ่อเชิงทุน
มันจะอยู่ที่คือเราอยู่ที่เราจะตั้งว่าเป็นยังไงใช่ไหมฮะประสิทธิภาพของมันคือกักเก็บพลังงานไอ้ที่หน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของโซล่าที่ผลิตได้ไม่เต็มเต็มที่ครับส่วนเรื่องการดูแลรักษาดูแลรักษาง่ายครับเพราะเรารับประกันอยู่สิบปี ตัวเนี้ยมันอยู่ที่อยู่เอ่อโรงงานตัวจริงผลิตภัณฑ์ของมันอยู่ที่หก หกพัน cycle ถึงแปดพัน cycle
อืม
cycle คือถ้าง่ายๆคือชาร์จเต็มหนึ่งรอบก็คือหนึ่งวันนั่นแหละ
อืม อืม
ถ้าเราสองร้อยเอ่อสามร้อยหกสิบห้าไปหารก็เกินสิบห้าปีนะ
ตัวแผงโซล่านี่มีมีมีผลกับตัว สำรองเราไหม
ก็มันอยู่ที่ว่าประสิทธิภาพของโซล่าครับถ้าผลิตได้เยอะก็เก็บได้เยอะ
อ๋อ
แค่นั้นเองตัวนี้เราเป็นตัวเก็บกักเก็บพลังงานครับ
ผมก็ต้องดูแผงโซล่า